แต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึง องค์พระเห็นองค์พระได้ทุกวันเลยนะ วันหนึ่งเนี่ยมีสิทธิ์จะเข้าถึงได้ตั้งหลายครั้ง ครั้งไหนที่ เรานึกถึงพระเรามีสิทธิ์เห็นพระนะ เรามีสิทธิ์ทุกครั้งที่เรานึกเลย มีสิทธิ์ทุกครั้งบางทีตรงนี้ เราไม่ได้คิดกันนะ จริงๆแล้วมีสิทธิ์ อันนี้เราลองนึกถึงธรรมกายเจดีย์แต่ชัดหรือไม่ชัดอีกเรื่องแต่เราเห็น เห็นไหม เรามีสิทธิ์นึกถึงพระ แล้วก็เห็นพระได้ วันหนึ่งหลายครั้งนะ และได้ทุกวันเลย แต่ชัดหรือไม่ชัดอีกเรื่องหนึ่ง ขึ้นอยู่กับใจเราละเอียดหรือใจเราหยาบ ถ้าใจเราหยาบก็ไม่ค่อยชัด ใจละเอียด มันก็ ชัดขึ้น ความชัดก็มี หลากหลายตั้งแต่น้อยกว่าลืมตาเห็น เท่าลืมตาเห็นหรือยิ่งกว่าลืมตาเห็นเพิ่มกันไปเรื่อยๆขึ้นอยู่กับหยุดกับนิ่ง เพราะฉะนั้น มาถึงบรรทัดนี้นี่ประโยคนี้เราจะมีความรู้สึกว่าไม่ยาก ไม่ยากเลยถ้านึกได้ก็ เห็นได้ เห็นไหม นึกได้ก็เห็นได้ เห็นไม่ได้ก็เพราะเราไม่ได้นึกนั่นได้นึกมันก็นึกได้ นึกได้ก็เห็นได้แค่นี้เอง มันก็ง่ายๆเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเราได้กินข้าว <laughs> ก็อิ่มได้ <laughs> ถ้าเราไม่ได้กินเราก็ไม่อิ่มก็แค่นั้นแหละนี่บางทีเนี่ยมันก็ตื้นๆอย่างเงี้ยนะ ง่ายๆแต่เราก็ นึกกันไม่ค่อยจะถึง